เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเงางาม สีเดิมๆบางๆ ราคาถูกๆเลย 29,000 บาทนั่นเอง ราคาจักรยานครับไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย สภาพพร้อมใช้นะครับ งานสีทำมาให้ใหม่ยังเงางาม ขับกันสวยๆได้เลย แม็กก็เงาฉ่ำเลยครับ แม็กเงาวิ้งยางดอกดี พร้อมใช้ได้อีกยาวครับ ติดฟิล์มมาใหม่ด้วย เครื่องดีเกียร์ดี เล่มเอกสารครบ ภาษีขาดนะครับ เอาไปต่อตอนโอนได้ครับ ไม่มีปัญหา ภายในเบาะผ้าเดิมๆ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน ห้องเครื่องเดิมๆเช่นกันนะครับคันหน้าบางๆ บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจให้ก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ รถ Mitsubishi ครับ ปี 95 Mitsubishi e-car พร้อมใช้ได้เลยนะครับ 29,000 บาท สนใจติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ